SCB 115 ปี ร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจ ธนาคารไทยแห่งแรก
สวัสดีค่ะ เพื่อนพนักงานไทยพาณิชย์ทุกท่าน SCB 115 ปีร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก วันนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะสำหรับในตอนนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวการเปิดขายหุ้นของบุ๊คคลับเพื่อที่จะจัดตั้งธนาคารไทยแห่งแรกอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ เมื่อดำเนินงานกิจการทดลองบุ๊คคลับมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยทรงเห็นว่ากิจการได้สร้างกำไรอย่างน่าพอใจทำให้ชาวสยามทั่วไปรู้จักและก็ยอมรับกันอย่างแพร่หลาย จึงทรงตัดสินพระทัยว่าถึงเวลาแล้วที่คนไทยหรือชาวสยามในขณะนั้นจะมีธนาคารพาณิชย์เป็นของตนเองอย่างเปิดเผยได้ แต่การที่จะเป็นธนาคารพาณิชย์ได้นั้นก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยเงินลงทุนจำนวนมาก พระองค์จึงได้ทรงออกหุ้นสำหรับการขยายเป็นธนาคารพาณิชย์อย่างสมบูรณ์แบบ โดยทรงแบ่งหุ้นทั้งหมดออกเป็น 3,000 หุ้น ราคาหุ้นละ 1,000 บาทค่ะ ปรากฏว่ามีผู้สนใจซื้อหุ้นจนครบ ทำให้สามารถระดมเงินทุนได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทานอำนาจพิเศษ ให้จัดตั้งบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัด ด้วยทุนจดทะเบียนจำนวน 3 ล้านบาท โดยประกาศในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2449 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ซึ่งเป็นองค์ผู้สถาปนาการธนาคารไทยนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันที่ 30 มกราคมของทุกปี จึงถือเป็นวันครบรอบการก่อตั้งธนาคาร ที่เราชาวไทยพาณิชย์ได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านจวบจนปัจจุบันค่ะ โปรดติดตามรายการ SCB 115 ปี ร้อยเรื่องราวแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก ตอนใหม่ได้ทุกวันอังคารนะคะ ยังคงมีเรื่องราวการเดินทางจากบุ๊คคลับสู่ไทยพาณิชย์ให้ภาคภูมิใจกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ